เรื่อยๆ
อืม
น้องน้องจะนอนแล้วลูก
ใส่อันนี้ด้วย
สรุปพี่จะเอารองเท้าสีอะไรนะ
จะเอารองเท้าส
เบาๆพูดมา
ี ชมพ
เอาถุงเท้าสีอะไร
ถุงูถุงถุงล่ะถุง
สีชมพู
ถุงเท้าก็สีชมพูด้วยบ่
ใช่สีชมพูด้วย
เอาทั้งสอง เอาเสื้อกีฬาด้วยไหม
ใช่เอาเสื้อกีฬาด้วย
เอาหันมาหาป้าดีๆป้าไม่ได้ยินมาพูดดี
ป้าไปกินไอติมป่ะพาพาพานภัสไปกินไอติมป่ะ
นี่ไงเสื้อนะ อะไรอ่ะ
ไอติมป่ะไปกินไอติมป่ะ
ไอติมมาหรือยัง
ๆไม่มายังไม่มา
ไปกินอยู่ราศี
โอ้มันไกลโพด
มันมันไกลอะไอติมไปจอดอยู่ราชีนะไม่มาจอดอยู่บ้านเราเลย
อ๋อเหรอ
บ้านเราไม่มี
ไม่มี
<laughs> อยากกินบ่
ไม่ได้ซื้อมา
อยากกินไหมล่ะ
ตอนตอนที่มาพี่วัดตาได้ซื้อมา
อยากกินไหมเดี๋ยวป้าพาไปกิน
อยากกิน อยากกินไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วัดจะซื้อมา ถุงใจใหญ่เลย
อ่ะแล้วหนูอยากกินไหมล่ะตอนนี้น่ะ
อยากกินไหมตอนนี้
พี่วัดอยากกินแรงโบ
อยากกินเลยนะ
ป้าเปิ้ลจะไปซื้อให้เอาไหมไปซื้อ
อยากอยากกินแรงโบมีสีแดงสีเขียว
เอออยากกินไหมล่ะไปซื้อไหม
อยากเลีย
เอออยากอยากเรียน <laughs> อยากกินไหมล่ะเดี๋ยวพาไปซื้อไปด้วยกันไหม
นะป้าไปซื้อก่อนไป
เออ
ไปซื้อไป
ให้ข้ามก่อนเดี๋ยวพี่วัดจะซื้อมา
รอให้ค่ำก่อน
ไอ้นั่น